มันไม่ยืนที่เส้นคนหนึ่ง
โอ
โอ้ยยิ้งขึ้นเลย
ยเฮ้ย ตึงตึงตึง
เย่เย่ไปได้มาสุดได้ เอ๊ะ เอ๊ะ ada
ยิงอร่อยยิงอร่อยแล้ว
ลอยแรงลอยแรง
ยิงสุดายิงสุดา นี่ใส่โฟด้วยมา
เจอวิจิตรยาโกแล้ว
ตัวยืนบังหน่อยด้วยจิตวิทยาด้วย
นี่นี่
อันนี้เฟี้ยวอยู่
มาเซฟว่ะ
โอ้ย แล้ว
อุ้ย
อุ้ยเจ็บว่ะ เฮ้ยเอาเว้ย
ยิงตรงตัวใช่ป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่เฮ้ยตรงเลยเหรอไม่ได้ออกไปซ้ายหน่อยเหรอ
ตรง มันออกไปทางขวาหน่อยนึงมั้งเมื่อกี้เหมือนแต่มันไม่ไกลตัวไง
เฮ้ยนี่เล่นดี ส่งบอลใหญ่อยู่
กามขามันบุบเลยดูดิ
เฮ้ยแต่ประตูเก่าว่ะเอาดิ เย้โอ้ย
โอ้ เสยอะมาเสยยิงดีอย่างเงี้ย